เขาลงยังไอจิงโจ้อ่ะจิงโจ้เขาลงยังอ่ะ เปิดเฟซให้หน่อยดิ
ทำไมเขาจะ spoil อะไรจิงโจ้ลงอะไร
ลง hood ยัง
ส่วนลนิชาเขาไม่ลงอะไรเลย
จริง ไหมเขาลง
เขาไม่ลง
เขาลง
ไม่ต่างจากที่วันก่อนเลยล่ะ
เขาลงแล้วนี่ไงเขาลงแล้วนี่
ไหน อ๋อ
นี่นะคะ
นี่นะคะ หนูช่วยน้องโปรโมทอย่าลืมไปกดนะคะนี่น่ารักมาก
นี่อันนี้ น่ารักมาก
Oh my gosh
แต่ทุกคนมันเป็น hood แล้วแบบมีหูจิงโจ้ด้วยนะน่ารักมาก
นี่ นึกว่ากวาง
จิงโจ้ค่ะ
กวางชัดๆอีเอะนะกวาง
กวางต้องมีเขาเนาะ ใช่กวางต้องมีเขาเอแล้วทุกคนรู้ไหมตอนแรกแบบพี่เขามาให้เลือกว่าจิงโจ้ตรงเนี้ยมันจะแบบมีหน้าม้าหรือไม่มีหน้าม้าดีตอนแรกก็จะไม่มีหน้าม้าแต่ว่าเลือกเป็นแบบมีหน้าม้าเพราะว่านิชากับบายมีหน้าม้าอย่างเฟี้ยวโคตรเท่อะทุกคนอันนี้เป็นเอเอ
บาย ก็บอก
อันนี้เอ1,900ลงแล้วเอา1,900 1,900ก็
แพงจังแต่มันก็สมราคานะ
สวย สวยเลย member ช่วยกันออกแบบเลิศ